ศิลปินภูไทย ศิลปินภูไทย
ก็ยังมีของแจกของแถมของฟรีนะคะก็จะเป็นชิมฟรีนะคะหรือจะเป็นของแถมนะคะก็ยังมีของไว้บริการพ่อพี่น้องนะคะด้านหน้าเวทีของเฮาค่ะพี่น้องคะตอนนี้ เวลานะคะบ่หลายนะพี่น้องเด้อผู้มากกอนก็ได้ก่อนค่ะ สินค้านะคะของดีๆนะคะบ่ได้ มีตลอดนะคะตอนนี้นะคะฝ่าวมากค่ะผู้มากกอนก็ได้ก่อนค่ะ เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะคะกสิยกกองนี้จากไปพี่น้องแล้วนะคะตอนนี้ทราบถ่านะคะรอชมการแสดงของศิลปินผู้ไทยของเฮานะคะแวะเวียนนะคะมาทางบูธของเฮาก็ได้นะคะตอนนี้สิ่งดีๆมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกนะคะชายน้อยงามโทนผลดกนะคะตอนนี้นำของแจกนะคะมาแจกพี่น้องนะคะทางอำเภอเชียงยืนของเฮานะคะเมื่อนี้แจกฟรีๆนะคะแจกจริงนะคะ
แจกฟรีนะ
ของฟรีนะคะไม่ดีทีเดียวค่ะ
เอามารับของแจกเด้อนะผมพี่น้องยางไปยางมานะบางคนอาจสิว่าโอ้ไทยสักสายอยู่โยมาขายถุงกระบาทนอนอนะบ่ได้ขายนะจากบริษัทปวีกรุ๊ปนะ เพราะว่า พี่น้องอยากได้นะก็แวะเข้ามานะยิ่งมีโทรศัพท์นะแทงแอปเฟซแอปไลน์กดถูกใจในเพจนะเราแจกนะให้ทั้งคู่มือนะผมคู่มือในการทำการเกษตรนะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคู่มือที่เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยนะคู่มือที่นะผมให้เกร็ดความรู้เฉพาะตัวนะสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะผมแวะเข้ามาเลยนะมีโทรศัพท์แอปเฟซแอปไลน์นะผมขอบคุณนะพี่น้องเด้อนะผมขอบคุณที่ให้ความหักความแพงนะผมขอบคุณพี่น้องที่นะสนอกสนใจนะปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกนับชายน้อยงามทนผลดกนะเพราะฉะนั้นนะสนใจนะอยากได้ปุ๋ย นะไข่มุกตาเรือใบไข่มุกนะแวะได้เลยสอบถามได้เลยตัวแทนจำหน่ายนะร้านเชียงยืนการเกษตรนะนี่คือตัวแทนจำหน่ายร้านเชียงยืนการเกษตรอำเภอเชียงยืนนะแล้วก็ท่าข้าวกูทองนะบ้านกูทองนะอำเภอเชียงยืนเนี่ยคือตัวแทนจำหน่ายนะของปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกนะไปสอบถามได้นะกับตัวแทนจำหน่ายนะไม่ผิดหวังนะในการ นะลงทุนคุ้มค่าคุ้มราคากับผลผลิตนะที่เราลงทุนนะเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะเอาสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะในช่วงระหว่างที่รอการแสดงของศิลปินภูไทย
Two check one two ขออนุญาตครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงทีมงานอาจารย์นักดนตรีของทีมงานศิลปินภูไทยครับ ตอนนี้ขึ้นเวทีด้วยครับ ได้เวลา check sound แล้วครับ
ครับขอบคุณครับเรียนเชิญอาจารย์นักดนตรีทุกท่าน นะครับเสกซาวด้วยลูกเด้อ ครับเดี๋ยวพ่อจะแบ่งเวลาให้ถ้าขึ้นมาหมดลูกรักส่งสิ่งพ่อเด้อ
แจ้งได้เลย
ครับ
ครับแจ้งได้เลยนะเรียนเชิญอาจารย์นักดนตรีนะก่อนที่เราจะเข้าสู่ความพร้อมนับเวลา 21 นาฬิกาเอาพี่น้องย่างผ่านไปผ่านมานะผมแวะทั้งพี่บัดที่นี่
แวะใส่
เอิญพี่เอิญน้องอุ้ยพี่เดี๋ยวน้องมองกับพี่กระเป๋ามองกระชุ่มกระช่วยพี่แม่กับพี่กระเป๋ากระชุ่มกระช่วยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันแบบมีแต่แนวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะเอานะ
แม่น
บ่ว่าสิเป็นทางด้านนะ ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคนะมีกันหลายๆสูตรแบบเอามาฝากพี่ฝากน้อง
แม่ นั่งคนสวยเจ้าจะเฝ้าไปมาซิมนี่เลยขอยจะบาทนี่ มาซิมมาเนี่ยขอยจะบาทขอยอยากได้น้ำมูเจ้า
มา เฮ้ย มันมีแต่ผู้สวยๆแต่คือซีไผ่นี่ไผ่เนี่ยแซ่บอยู่นี่แล้วเนี่ย
ขอ ชิม
อุ้ย ตอนจะพ่อกันเราเพื่อน เอาแบบไหนเอาแบบมีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์นะคำว่านะบำรุงร่างกายตราพญานาคนะพี่น้องเข้าใจเด้อนะจะมีสูตรที่นะมีแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์นะ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายตราพญานาคนะผมที่เอาไม่พี่น้องได้ชมกันนะกำลังเสือโคร่งกระชายดำม้ากระทืบโรง โดไม่รู้ล้ม ที่นี่เพิ่นสิแยกออกว่านะแบบมีแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์นี่เป็นยังไงรสชาติดีบ่ ซิมเราไป รสชาติดีบ่ครับอ๋อรสชาติดีนั่นเป็นสีตัวขั้นบ่เอ่ยมากกับโบกุจักเอาแวะมานะพี่น้องแวะมานะกับ ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคนะพญานาคบามือมาฝากพี่ฝากน้องฝากพูดนะบริการพี่บริการน้องครับชิมดูได้นะครับชิมได้ นะครับ สนใจอยากพก เอาไปพกเลยนะเราก็มีบริการนะ10 บาทนะครับผมเราเอามาฝากพี่ฝากน้องนะหรือนะอยากจับจ่ายอยากจะซื้อนะเป็นตัวยาดีๆนะสำหรับกำลังสู่โรคภาษาดำมะกระทืบโรคโรคไม่รู้โรคโอเคยังครับ อาจารย์นักดนตรีว่าไงโอเคยัง ครับผมทีมงานสัญญาณผมเลยครับ ครับ ตัวยาดีๆนะเอามาฝากพี่ฝากน้องนะที่นี่สอบถามได้ว่านะไม่ไหมแบบไม่มีแอลกอฮอล์แน่นะผมมีบริการนะมีจำหน่ายพี่จำหน่ายน้องนะ หลายๆท่านนะก็คือ สีเบิ้งกันเป็นข้าวเป็นข้าวเนาะ นะแต่นะสูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็มีนะผมสูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็มีนะบำรุงร่างกายนะบำรุงกำลังนะ ของดีๆนะมาฝากพี่ฝากน้อง
เอาคืนนี้แล้ว
นะ สำหรับมื้อนี้เรียนเชิญเด้อนะเรียนเชิญพี่ป้านาอานะเรียนเชิญนะ คุณพ่อคุณแม่นะเดินผ่านไปผ่านมานะบอกว่าสิเป็นทางด้านคอฟฟี่ดิมมี่นะเติมเต็มความอร่อยอร่อยนะในกาแฟด้วยโปรเฮ็ดจังไหนเนาะกาแฟจังสีแสบเฮ็ดจังไหนกาแฟจังสีกลมกล่อมนะผมนี่เลยนะปรึกษาได้เลยนะกาแฟที่จะลงตัวด้วยความอร่อยอร่อยนะต้องคอฟฟี่ดิมมี่นะฝากพี่ฝากน้องทั้งคุณน้ำนะผม ทำยังไงการเกษตรนะจะคุ้มค่าคุ้มราคานะแวะเลยนะแวะที่ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกนะเอามาฝากพี่ฝากน้อง นะมีแต่สิ่งดีๆนะมาให้กับพี่กับน้องนะผม ถัดมา บัดที่นี่นะความแซ่บความอร่อยอร่อยคู่บ้านคู่ครัวนะน้ำปลาร้าตราวีรพงศ์นะก่อนสิเมื่อเงินเมื่อซ่านฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ฝากน้องนะนะครับผม อ๋อครับผมเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ วันนี้นะผู้ให้การสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมุนไพรบำรุงร่างกายตราพญานาคนะเดินทาง
ขอเบสลงอีกสัก
นะ มาด้วยความสะดวก โอเคครับ
โอเคครับ อาจารย์ดนตรีพร้อมแล้วครับ
Test one two test one two
ขออภัยครับขอขั้นเวลาประมาณหนึ่งผลงานเพลงครับ
ครับลูกครับ
ครับเอาเลย
สอบถามได้นะครับ สอบถามได้เช็คเช็ค เช็คเช็ค
รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น ตัวที่รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาฟัง ว่าที่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำฝันขอสื่อและใจพันเป็นขายก็ใจให้น้องไอ้ห้องบ่ได้จะซื้อไปที่เป็นมันแพงขายใจแดงว่ามาได้อายไปข้างล่างไปทำทุกรอยขอซื้อไปใส่จอนก่อนหัว กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณี ตัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอไปเพียงเธอ ละมาหลายขึ้นหลายคำละมาหลายขึ้นหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่าถ้าเขาท้อผู้ท้องมา หนักหนาเม็นดังหินถึงจับกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสมองเหมือนคนใครตาย ขอวอนพี่ชาย หากเดียวเด้อ ไอ้กบไอ้กบไม่เบอร์6บ่ดังเด้อจ้ะ
ขอคีย์บอร์ดหนึ่งขึ้นที่ออกสามเองครับ
นะคะมีบริการให้พี่น้องกันอยู่นะคะอีพ่ออีแม่ค่ะที่กำลังย่างเข้ามานะคะที่เพิ่งเข้ามาในงานนะคะแวะเวียนนะคะที่บูธของเฮาได้นะคะเมื่อนี้สิ่งดีๆนะคะมานำฝากพี่ต่อน้องนะคะว่าจะเป็นปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกค่ะเมื่อนี้นำของมาแจกพ่อแม่พี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันค่ะถุงสะพายยางสีขาวๆนะคะที่เห็นสะพายกับทัวงานอันนี้แจกฟรีนะอีแม่เด้อ
แจกฟรีเนี่ยบ่ได้เสียเงินเสียทองทั้งพี่แม่ทั้งพี่นะผมหลายสิ่งหลายอย่าง
อันนี้ค่ะนี่ค่ะด้านนี้ค่ะ ถุงสะพายยางนะคะ
นะ
แจกฟรีค่ะ
ไพ่ไปให้ไปหน้าไพ่ไปหัวไปสวนโอ้ยคุ้มค่าคุ้มราคาละ
พายมาเบิงหมอลำนี่ละพ่อ
พามาเบิ่งหมอลำ
แม่นค่ะเขาว่าให้อันพวกอันเป็นขวดเป็นยี่ห้อเขาว่า
โอ้โห อ๋อดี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 
อยู่เขาว่าเองหรอกว่าจะ
บางสิ่งบางอย่างนั้นแล้วเถือเก็บไปอย่างกำปากกับเพื่อนกันได้เนาะ
แม่นค่ะ
สิบ่ได้เป็นพระราชทางพระสงฆ์องค์เจ้านะผมทั้งพี่ด้วยครับทั้งพี่แจกยามนะผมแจกตรงท้ายนะนี่ก็สามารถแอบเป็นแอบไลฟ์ของแจกเขามีหลายกว่าหันนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องทั้งพี่เด้อนะครับ หลายครับของแจกของแถมมีหลายนะเพราะว่าสิเป็นถุงไพ่งามๆนะยิ่งช่วงนี้นะมีกระแสโควิดเพิ่งมีแมทให้ความนี่
ว่า แจกกันพ่อ
มีแมทอย่างดีนะผมแมทของดีเลย เอา
ครับมือนี่นะครับศิลปินบนไทยยางมาควบคู่กับนะครับสมุนไพรตราพญานาคนะครับ
ครับผม แมน สมุนไพรบำรุงร่างกายตาพญานาคนี่
คอฟฟี่ดิมี่
คอฟฟี่นี่ครับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุก
พระเอกเบียร์ครับ
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณทั้งบุญนะผม
โกโก้
นี่
แน่นอน
หลายสิ่งหลายอย่างเอาอย่างมาสอบถามเอาแม่ชานมไข่มุก
ชาไข่มุก แก้วละ 15 บาท
แก้วละ15 บาทนะ
เออ
ทั้งปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกแจกอย่างเดียววันนี้
แจกอย่างเดียว
บริษัทแจกอย่างเดียวครับผมแจกโอ้หลายนะเพราะว่าสิเป็นถุงไผ่งามๆนะแมทที่ป้องกันช่วงนี้นะผมโควิดฝั่งนี้ครับแม่ฝั่งนี้ครับ
แจกแน่นอน
ตั้งพระเอกผู้งามๆเพื่อยืนอยู่บนนะ
ครับ
สิ่งที่นะอยากให้พี่น้องได้รับรู้คือคู่มือทำการเกษตรคู่มือการใส่ปุ๋ยนะ
อันนี้ ครับ ครับ
มาทั้งทีวันที่เนี่ย
ครับ
สมุนไพรบำรุงร่างกายตราพญานาคนี่มีหลายสูตรนะผม
ครับ
สนใจได้นะผมสนใจสอบถามได้มีสูตรที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์นี่
ใช่ครับ
ครับผมบอกว่าสิเป็นร่างที่นับกำลังเสือโคร่งกระชายดำโดไม่รู้ล้มมากระทืบโรคโอ้นะผม
กินแล้วคือคักก็คุณหรอ
สอบถามได้ ครับผม เนี่ยเนาะตอนนี้ทางคณะกรรมการก็ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเตรียมตัวเลยนะครับผมขอบคุณครับ ครับว่าไง